ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเอาเพื่อนคลิปนี้มาดู มาดูที่ผมบอกว่าเป็นข้อมูลบนนั้นเพื่อนนะเป็นข้อมูลสิบหน่วยนั้นเพื่อนนะ ข้อมูลสิบหน่วยเก่าเราที่ผมเคย ถ่ายให้เพื่อนไป เข้าสิบเข้าหน่วยนั้นเพื่อนนะ อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ข้อมูลสิบหน่วยนั้นเพื่อนนะ เข้าสิบเข้าหน่วย สิบหน่วยมาทุกงวด อันนี้ก็อาจจะมีมีหลักร้อยด้วยอาจจะเป็นไปได้ งวดนี้ผมจะเสริมสูตรนี้เข้ามาอีกทีนึงนั้นเพื่อนนะ แล้วของเก่าก็มีของเก่าอยู่แล้ว อันนี้มันเข้าสิบเข้าหน่วย เข้าสิบเข้าหน่วย แต่งวดในนี่ โอ้ยาวเพื่อนนี่ เข้าสิบเข้าหน่วยยาวตั้งแต่นี่มาเลยนี่ สี่ศูนย์สามสี่ห้าศูนย์นี่ ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สาม เข้าสิบเข้าหน่วยนั้นเพื่อนนะ เข้าสิบเข้าหน่วย ได้ร้อยด้วย อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งจะเข้าสิบ อ่ะดูฝั่งฝั่งเดียวนั้นป่ะนะ <coughs> เข้าสิบเข้าหน่วย ได้หก ได้สี่ นี่ผมวง วงวงฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ผมวงเฉพาะตัวเลข <coughs> ฝั่งนี้ผมวงเฉพาะตัวเลข วงเฉพาะเลขเด่นตัวผลออกผมไม่ได้วงวงอีกสูตรหนึ่ง นี่มาหนึ่งได้สี่ ได้หกได้เจ็ด ได้หกอีกฝั่งหนึ่งจะเข้าศูนย์ด้วย อันนี้เราดูเฉพาะฝั่งนี้ได้หก ได้หก ได้สองฝั่งหนึ่งจะเข้าหก นี่ได้สี่ ฝั่งหนึ่งก็ได้สี่เหมือนกัน อันนี้ได้หนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็ได้หนึ่ง ฝั่งหนึ่งได้ สามสี่ ฝั่งหนึ่งก็ได้สี่เหมือนกัน อันนี้ได้สามหก ฝั่งหนึ่งจะได้สามสามแปด อ่าฝั่งหนึ่งจะได้สามแปดฝั่งซ้ายมือ อันนี้ได้ศูนย์ได้ศูนย์ทั้งคู่ ได้ศูนย์ทั้งคู่ นี้สูตรนี้ผมยังไม่ถ่ายเห็นเพื่อนไปนั่น ได้เจ็ดฝั่งหนึ่งจะเข้าเก้าครบสามตะบน ได้ศูนย์ออกเจ็ดร้อย ได้เจ็ดออกสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้เก้า ฝั่งหนึ่งได้สี่กับเก้า ได้หก ฝั่งหนึ่งได้ห้า ฝั่งหนึ่งจะเป็นเลขเด่นอย่างเดียว อันนี้เด่นสิบหน่วย สูตรนี้ผมเพิ่งเอามาถ่ายให้เพื่อนดู ผมก็ดูแนวทางเขามาเขาไม่เคยผิดนั้นเพื่อนนะ อันนี้เข้าสอง นี่จะวงวงพ้นออกไปด้วยเลยตั้งแต่วันงวดนี้ไปได้แปด ได้แปด ได้แปดมันแห้งมันเพื่อนวงไม่ได้หรอก เอาความจริงเลย ปากกาสีแดงวงไป เข้าศูนย์ ได้สอง เข้าเก้า สามเข้าร้อย นี่เข้าหก สิบหน่วย งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาติดสองได้ได้สามด้วย ได้หลักร้อยด้วย อ่ะงวดนี้เด่นสิบหน่วย ว่าจุไหนจะมา เด่นสิบหน่วย สูตรนี้ยังไม่ถ่าย แล้วไปดูข้อมูลบน ชุดใหญ่ที่ว่า ผมเอาเฉพาะตัวเลขมาให้เพื่อนนะ ชน สูตรนี้จับชนงวดที่ผ่านมาด้วยให้ดู งวดที่ผ่านมาได้เขียนไหมนี่ เขียนนี่ ห้าสาม ห้าสาม ชนให้ดูนั้นเพื่อนนะ อ่ะดูตัวชนเลยเพื่อน ไหนล่ะ หาไม่เจอเลย อันนี้คืองวดที่ผ่านมานานเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมา ปากกาหาไม่ค่อยเจอมันซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ในสมุด หมดยิงกอด ปลาหลดปลา นี่อีกนั่นเพื่อนนะปลาไหลอีก ปากกานี่ อ่ะดูตัวชนนั้นเพื่อนนะ ตัวชนงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาอันนี้ผ่านไปแล้วละแต่ที่นี่ผมจะวงให้ดู เลขศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ เลขศูนย์มีสี่ เลขศูนย์มีสี่สูตร เลขสองหนึ่งสองสามสี่ห้า เลขสองมีห้าสูตร เลขสอง ห้าสูตรเลขสามหนึ่งสอง เลขสามมีสองสูตร เลขสี่หนึ่ง สองสามสี่ สี่ เลขห้าหนึ่ง เลขห้ามีหนึ่งสูตร เลขหก มีสามสูตร เลขเจ็ด ไม่มีสักตัว เลขแปดหนึ่งสอง เลขเก้าหนึ่งสอง เลขหนึ่งไม่มี งวดที่ผ่านมาออก สอง สี่ เราไม่ได้เอาสูตรนี้ไปนี่นั่นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา ผมไปเอาสูตรหนึ่งไปสรุป เท่ากับว่ามาตัวรอง หลักร้อยมาด้วย สองสูตร หลักร้อยมาด้วยนั้นเพื่อนนะ กลุ่มนี้มาครบสาม เด่นสิบหน่วย แล้วก็ได้ สามตัวด้วย อ่ะไม่ดู สูตรที่เราเสริมขึ้นมางวดที่ผ่านมา ตัวที่หมายเหตุไปนี่ อ่ะมาดูงวดนี้ งวดพรุ่งนี้นั่นเพื่อนนะงวดพรุ่งนี้ สูตรที่หนึ่ง เลขศูนย์หนึ่งสองสาม เลขศูนย์มีสาม เลขหนึ่งมีหนึ่ง เลขสองมีสาม เลขสามหนึ่ง เลขสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า เลขสี่ เด่นสิบหน่วย เลขห้าหนึ่ง เลขห้ามีหนึ่ง เลขหก เลขหกมีสอง เลขเจ็ด มีหนึ่ง เลขเก้า มีสูตรเดียวมีหนึ่ง อ้าว งวดนี้ เด่นสิบหน่วยแล้วได้ เด่นสิบหน่วยข้อมูลสิบหน่วยของเราได้สี่ตัวเดียว งวดที่ผ่านมาได้สองตัวเดียว งวดที่ผ่านมาได้สองตัวเดียวงวดนี้ได้สี่ตัวเดียวจะมาไหม ถ้าตัวรองก็มีศูนย์กับสอง งวดที่ผ่านมา มาตัวเด่น งวดที่ผ่านมามาตัวเด่นกับตัวรองครบสองตัวบน ตัวสามสูตร ตัวสามสูตรตัวสองสูตรเข้าหลักร้อย งวดนี้ งวดนี้ถ้างวดนี้ เด่นเลขสี่ จะมาสิบหน่วยไหมหรือจะมาตัวรอง งวดที่ผ่านมา เด่นกับรอง ห้ากับสี่ได้ครบสองตัวบนงวดนี้สี่ไม่มีสักสูตร สี่สูตรไม่มีสักตัว ไม่มี มีเลขสี่ มากกว่าเขา มีเลขสี่มากกว่าเขา เด่นสิบหน่วย ตัวรอง สามสูตรมีเลขสอง ตัวรองมีเลขสองเลขศูนย์ อยู่สามสูตร อ้าว ลองเด่นนั้นเพื่อนนะลองเด่นงวดที่ผ่านมาตัวรองครบ ครบสองตัวบน งวดที่ผ่านมาตัวรองครบสองตัวบน มาหลักร้อยตำแหน่ง มาสองสูตรติดติดเด่นสองสูตรมาหลักร้อย งวดนี้ เลขสอง ทำไมผมไม่เขียนเลขสองสองสูตรสองสองรอบ เลขสอง หนึ่งสองสามก็สามสูตร ตัวนี้ผมเขียนเลขอะไร สองสูตร เลขหก เลขหก ไม่ต้องรอไว้ตรงนี้เลย เลขหก เลขห้ามีสูตรเดียว เลขหนึ่งมีสูตรเดียว เลขสามมีสูตรเดียว เลขห้า เลขห้ามีสองสูตร เลขห้ามีสองสูตร เลขห้ามีสองสูตรหนึ่งสอง เลขห้ามีสองสูตร เลขห้ามีสองสูตร อ่ะ ระหว่างหนึ่งสูตรกับสองสูตรกับ สามสูตรจะมาตัวไหนเลขเด่นจะมาไหม ข้อมูลสิบหน่วยอ่ะ เลือกเอานั่นเพื่อนนะ ถ้าตามสูตรเลขสี่เด่นกว่าใคร ตัวรองก็จะเป็นศูนย์กับสอง ตัวถัดลงไปก็ งวดที่ผ่านมา สองสูตรมาหลักร้อย สี่สูตรสี่สูตรมา มาหลักหน่วย ห้าสูตรมาหลักสิบ งวดนี้ห้าสูตรจะไปไหนเพื่อน อ่ะ คลิปนี้เท่านี้เพื่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ